สั่งยกเลิกเลยที่
สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมคุณพ่อวีระพงษ์แล้วก็ทีมงานหมอลำศิลปินภูไทนะครับผมเข้ากราบนะครับเข้ากราบนะครับพระ
ได้ ยังลำอยู่ อันนี้นักเอกบ่ เนี่ยบอกเนี่ย
พระสิ้นคิดหรือ หลวงตาสินทรัพย์นะครับผม
ลองเสียงดูลองเสียงดู ลองลองลองว่าอีนี่นะลองเสียงลองเลยกูฟัง เอาแล้วว่า โอ้ยมันเห็นหมอลำแต่ยังไงว้า ถ้าเขาบอกถอดผ้าก็ถอดต้นนู้นเห็นมันบอกให้ถอดผ้าก็ได้นี่ เนี่ยรุ่นพี่เขาเห็นว่าสาลีคณิธา คณิธาธิดาไทย ว่า เพราะคนนั้นคือได้พวกอะไรหลายแท้ บอก โอ้ยตอนเข่าเนี่ยละเขาให้ได้ วีระพงษ์ตอนเข่า แต่ตะกี้ผมใครเลี้ยวเบิ่งได้เป็นพอพญาหน่อย ว่า ตะกี้พี่เห็นผู้ทรงบ่ ผู้ทรงคือกัน บักคุณจำเป๋า แมนรุ่นมาริวันดาว
จะพูดได้ไม่เยอะนะครับผมเป็นบรรยากาศนะครับให้ชม
หลังมาริวันดาวลูกดาวรักเมืองมา กี่พ่อลูกไงเขาได้เป็นเจ้าของคณะดาวรักเมือง เข้าขา ไปน้ำข้าเจ้าอยู่ช่วงนั้น ผ้าหางเครื่องไปเงี้ยวอย่างสนาทีเขา ไปน้ำลำวงเขามักน้ำลำวง มันพูดว่า ไทยนะ โอไซทองกีตาแว่น ไปเชียร์ลำวงมาก่อน ลำมวนที่กันแต่ว่าหังเมยหังมวน ตะกี้แห้งมีรถหกล้อคันเดียวเนี่ย เห็นเป็นสามชั้นชั้นกลางนี่นอน นั่งล่ำ32คน เข้าไปนอนอยู่น้ำนั่งล่ำทั้งหมด อาศัยคนนี้พอคาดคนไหนนอนน้ำ ไป มาลองตอมต่อเนาะเงินก็บ่ได้ดอก นะ อาศัยเขาไปได้รางวัลซื้อขนมไม่กิน ให้อยู่ดอก ช่วงนี้หมอลำเริ่มมาแล้วท็อปฟอร์มมาแล้วศิลปินไทยมา เด็กน้อยไป เคลื่อนกับว่ามาอยู่แต่ว่าหาง บ่ไหว แม่น หาแต่เงิน ได้หลายไปเลยว่า ศรีสะเกษกับ ผู้การกับเป็นลูกศิษย์
ก็จะมีแม่ชีเจิ้นด้วยนะครับ อิหยังเกาะ
หายใจบ่ออก เบิ่งท่านั่งนะแบบนี้ แล้ว บางครั้ง อย่ามันหลุด เป็นไงพระเอก ครับลูกเรามาที่เนี่ย เป็นไง สิรับฮอดสวีวัน รับจนว่าทั้งดมยาดมไปน้ำ สวีวันก็ไปเอียงก็อังคณาง อังคณางทั้งรับทั้งสวอยไปน้ำมัน แล้วเท่าไหร่ หมอลำจะเป็นตำนาน ที่เรียกมาริวันดาวรุ่ง เข้าเนี่ยมากแล้วเสียงแหบๆแล้วนะ ทักเลยมาริวัน แฟนเมียไปบวชชีที่นี่ เมียเรา เมียหนีไปบวชชีลูก ต้องเครียดครับ ถ้ามาบวชวัดกูคือใกล้อยู่ ผู้ใดเป็นนางเอกไง ผู้ใดนางเอกไง บอกนะบอก อยู่บ้านไหน น้องทอด ว่าไปกินข้าวเด้อ ขันหิวขาฮอตแม่ สู้ๆ ให้กำลังใจ เอาอะไรอยากบวชที่บวชที่ไปบอก เอาเนี่ยให้พระเอกกับนางเอกเลยผู้ใดพระเอกกับนางเอกเอา
สุคน
เอา แจกแล้ว เชื่อถือแจกแล้ว
ครูเอกเป็นครูเอกเป็นนางเอกไหมนี่
เขาให้แต่พระเอกเขาไม่ให้นางเอก
เอาเขาให้พระเอกนางเอกไหม
เพิ่นเอิ้นนางเอกไง
บอเพิ่นเอิ้นนางเอกน้อย
เสียงมันจะ
มึงค่ะ หมู
ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆฝากพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเช้า นะครับ แล้วผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ